สวัสดีตอนเลิกงานแดดเปรี้ยงๆเลยประมาณสี่โมงกว่าๆจะห้าโมง ข้างถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับมุ่งหน้ากบินบุรีแล้วก็เข้าเมืองปราจีนนะ ประจันตคามที่ผมอยู่วันนี้ก็มาเช็คหมายใกล้ห้องกับเหยื่อยางชงไปดูกัน ตอนเลิกงานมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งจะเป็นยังไง เราจะไม่เดินไปใกล้นะ ใช้เป็น ซิลพิว เอ้าน้ำมันไม่ได้ลึกเหรอ อ๋อน้ำไม่ได้ลึกมันเห็นพื้นเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยวิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้วอุ้ย เนี่ยเห็นไหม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 มีแต่ปลาช่อนเนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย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 วิ่งอยู่เนี่ย ปลาช่อนมันเยอะนะแต่มันตัวไม่โตอ่ะ ดูมันขึ้นน้ำเพียบเลย ดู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 อุ้ย มาแล้วอุ้ยมาแล้ว อยู่ป่ะ หลุด อยากเดินไปดูอุ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดติดมาอยู่ <laughs> ตัวเล็กมากเลย ดู ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกดู ทะลุกระโหลกอย่างนี้เลยซอรี่นะ ซิลพิวนะครับสีส้ม อืมแล้วปล่อยฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงแม่น้ำนะครับนี่ฝั่ง ไปเจอกันใหม่ ดู เฮ้ยหางเหมือนหางกาโชเลย เนี่ย ใช่จริงๆด้วยหางกาโชนะครับ อ่ะมีหลักฐานนะ มันจุ๊บแบบนิดเดียวแล้วมันก็วิ่งพา วิ่งเข้าหญ้า เหมือนมันกัดเหยื่อไม่เต็มที่เลยอะ กัดแล้ว อยู่อยู่ตัวเล็กอะมา มามาตัวที่สองนะ อีป๊อกอีป๊อก อุ้ยหลุดแล้วไปแล้วโอเคไม่เป็นไร